แฟชั่น ไปลดหน้าท้องก่อนไป ไปถึงแฟชั่นไปลดหน้าท้องก่อน
Сломал? Сломал.
เออป้าป้าเซล ขายเสือลูกป้าป้าขายเสือ โอ้พี่น้องคะกำลังเดือดได้ทีเลยค่ะท่านค่ะ
ครับผม
โอ้สวัสดี สบายดีไหม สิไปสาย ไปสาย เห็นแม่ไหมเนี่ย เห็นยังหนี เอา อย่าบ่นนะ แม่เจ็บ เห็นแม่เจ็บดิ เห็นแม่เจ็บดิเห็นแม่เจ็บดิ เอาเลยลูกจับขึ้น จับขึ้น
เอาเฮ็ด
บ่เฮ็ดอีหลีบ่อีหลีบ่เอาสะอย่าสมายนะแต่บ่เฮ็ด บ่ต้องสมายนะเออ เอาเนี่ยเอา ใส่เบื้องหน้าตาก่อน ต้องดูจากสีหน้าก่อน ห้ามหยอกล้อแม่นะ ห้ามกวนแม่ ใส่เอาอย่าง นั่นนั่น ใส่เบื้อง ไหน
Чего?
Артем, смотри.
วัดความแพม วัดความแพม
Новая мода.
ฮะ หมอ แฟชั่น แฟชั่น ไปลดหน้าท้องก่อนไป ไปถึงแฟชั่นไปลดหน้าท้องก่อน
Сломал? Сломал?
Мода.
มวน
А зачем тебе сломать?
Это мода.
เออมาป้าเซล ขายเสือลูกมาป้าขายเสือ
Мама, ну пожалуйста.
เออมินไปเอาหน้าท้องก่อน เอาท้องออกก่อน มึงก็มีคนเมียน สวัสดีครับยังไปโรงเรียนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไป สวัสดีครับกินตับนะ กินตับดิสวัสดีครับก่อน เร็วผู้ใดฮักแม่ผู้ใดฮักแม่สวัสดีครับเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเลิกคุยหักแม่สวัสดีครับ ไปโรงเรียนเก่งๆไปโรงเรียนเก่งๆนะลูกเด้อ คนเก่งบอกว่าป้าซื้อดาวนี่มามามนะลูก มามาซักผ้าให้
Мама,
ฮ้อนดิ
Да.
<laughs> ฮ้อนถอดออกซะลูก ถอดออกจังไงฮ้อนฮ้อนอันนี้
Нет, сюда, давай я вон, давай я не могу.
อ๋ออ๋อนะคุณว่าเพิ่นฮ้อนเนาะค่ะเพิ่นเล่น ก็อย่าเล่นค่ะสะดุกเปิดออกเปิดออกเงยข้อขึ้น ฟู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 เอาแล้วมิ้นลูกถ่ายโดนเราไปไป ไป ไป Пока. Пока, до свидания. สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานรัสเซียนะคะ พี่น้องคะค่ะ วันนี้ยาก็ มีนัดกินข้าวกับคนเกาหลีนะคะ พี่น้อง แต่ยาก็จะทำงานบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ยาก็จะปัดกวาดถูบ้านก่อนนะคะ พี่น้องคะ ก็จะให้รามินทำกับข้าวรอยานะคะ แล้วยาก็จะมาทำช่วยนะคะ พี่น้อง วันนี้ยาก็จะถ่ายบรรยากาศที่บ้านคนเกาหลีมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ส่วนตอนนี้ยาก็จะทำคลิปวิดีโอในช่วงตอนเช้าถึงตอนประมาณบ่ายสองให้พี่น้องได้เห็นนะคะ วันนี้ที่รัสเซียก็หนาว-6 องศานะคะ ช่วงตอนเช้าน้องอาตุก็ตื่นขึ้นกินข้าวไปโรงเรียนนะคะ คุณพ่อก็ไปส่งที่โรงเรียนนะคะ ค่ะพี่น้องไปชมบรรยากาศเลยค่ะ โอ้บรรยากาศฝนสโนว์ค่ะพี่น้องคะ อุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ พี่น้องคะอุณหภูมิเปลี่ยน วันนี้ก็-7 องศานะคะ พี่น้องคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ในตอนช่วงเช้าก็จะมีแดด แต่ยาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ายาไม่ได้ถ่ายวิดีโอใน ช่วงเช้าให้ดูนะคะพอดีทำงานบ้านอยู่ค่ะพี่น้องคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ โอ้ยบรรยากาศนะคะ เจอจิซักผ้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็เหลือรีดผ้าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 12 นาฬิกาเนาะค่ะพี่น้องคะ ลาเมียนเพิ่นก็หั่นเนื้อไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องคะไว้แต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไก่น้องอาตุดเนาะค่ะ เดี๋ยวจังกลับมาเฮ็ดเนาะค่ะอ๋อเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดอันนี้ อันนั้น ปาดครึ่งนึง
Cancel บุญไหม
ไม่ต้อง cancel บุญ
You know, after 1 hour go see again.
Up to you
He want eat хорошо.
Up to you เอาให้มันกินได้ง่ายๆค่ะนะอันนี้เอาไว้ให้น้องอาตุดเนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากละอันน้องอาตุดสิบ่ค่อยกินเนื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอเพิ่นเลยว่าสิเฮ็ดให้ลูกกินง่ายๆเอาก็แล้วแต่เด้อค่ะเดี๋ยวสิไปรีดผ้าอันซอยเด้อเดี๋ยวสิไปรีดผ้าก่อนเด้อ
Я понял. <laughs>
<laughs> ไปรีดผ้ากันเด้อ
А теперь музыку. Забыл включить музыку.
เพิ่นว่าบ่อยากได้ยินเสียงเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นว่าบ่อยากได้ยินเสียงอารัญญานี่แหละค่ะเพิ่นก็สิกวนประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะพี่น้องหนูก็สิไปรีดผ้าแต่ว่านี่เป็นเหมือนผ้าที่ยาซักมื้อเช้าเนาะค่ะ บรรยากาศน้องอาตุดบ่อยู่เพิ่นไปโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะค่ะของเล่นของถอยก็เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะพี่น้องเพิ่นกลับมาก็สิได้มานั่งเบิ่งโทรทัศน์ทีวีจักหน่อยกินขนมนมเนยเพิ่นก็กินข้าวกับพ่อกับแม่เนาะค่ะพี่น้องยามมื้อคืนยามมื้อตอนเย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้รามินกับเฮ็ดพี่เนมมินีเนาะค่ะพี่น้องกินตอนนี้เนาะค่ะกับข้าวอันนี้ก็สิเอาไว้ไปกินมื้ออื่นหรือจังไดเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิ ให้หนูกินข้าวตอนนี้เนาะค่ะเพราะว่าตอนเย็นยามมื้อแลงเนาะค่ะก็สิไปกินข้าวอยู่บ้านคนเกาหลีเนาะค่ะพี่น้องก็เลยว่าสิกินฮองท้องส่วนน้องอาจุดก็สิกินบาร์บีคิวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วน เนื้อยาก็สิเฮ็ดไว้เนาะค่ะเพราะว่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะต้องเฮ็ดติดตู้เย็นไว้เนาะค่ะเวลาไปไสมาไสก็สิมีกับข้าวกับน้ำไว้ถ่ากินเนาะค่ะพี่น้องค่ะหน้าตา พี่นิมินี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเป็นอาหารรัสเซียเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะของย่าก็สิน้อยๆเนาะค่ะมาค่ะพี่น้องลองซิมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องอันเวลากินกับเป่าก่อนเด้อค่ะพี่น้องบ่เป่าก็ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารประจำชาติของประเทศรัสเซียเนาะค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้มีไว้ติดตู้เย็นเนาะค่ะหิวยามใดก็เอามาต้มยามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอาหารนั่นฉุกเฉินเนาะค่ะพี่น้อง หิวข้าวก็เฮ็ดกินคือต้มมาม่านะคะพี่น้องค่ะต้ม15นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ แซ่บพี่น้อง โอ้หอม ฮ้อน ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ยากะสิเฮ็ดอันนั้นเนื้องัวเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นอาหารรัสเซียเนาะค่ะกับข้าวกับน้ำรัสเซีย ส่วนประกอบก็สิมีซอสมะเขือเทศเนาะค่ะแล้วก็สิมีเป็นแป้งมันเนาะค่ะพี่น้องคะที่ย่านั่นใส่น้ำไว้เนาะค่ะไว้แต่ใส่อันนั้นกับซุปเนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่าสิ มาเฮ็ดกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็ใส่เนยลงไปเนาะค่ะพี่น้องคะใส่เนยลงไปหมดเลยค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ลงไปค่ะ ใส่ หัวหอม แครอทลงไปค่ะพี่น้องไปผัดใส่ร่วมกันเนาะค่ะมันสิได้เกิดเป็นสีสัน ตอนนี้เฮากับผัดได้ที่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แครอทก็เริ่มสุกเกิดออกสีแล้วเนาะค่ะเฮาก็ใส่เนื้อ งัวลงไปเนาะค่ะ ใส่เนื้องัวลงไปค่ะ ใส่แล้วเฮาก็ปรุงเครื่องใส่ เกลือเนาะค่ะพี่น้องคะก็สิเป็น ผงปรุงรสของประเทศรัสเซียเนาะค่ะคล้ายๆกับคนอร์นะคะพี่น้องคะใส่ลงไปเนาะค่ะเฮาก็ตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยๆใส่นั่นน้ำที่เฮาผสมกับแป้งมันใส่เลยนะคะแล้วก็เอา ซอสมะเขือเทศใส่เนาะค่ะพี่น้องส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องก็แล้วเลยค่ะ พี่น้องคะหน้าตาเฮ็ดแล้วออกมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เฮ็ดแล้วออกมาแล้วก็สิ หน้าตาประมาณนี้เนาะค่ะเฮาก็ใส่อันนั้น ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอันนั้น แป้งมันเนาะค่ะพี่น้องคะแป้งมัน แต่ว่า เฮาก็ต้องคนตัวนี้ก่อนเนาะค่ะคนให้เข้ากันก่อน แป้งมันก็สิเฮ็ดให้เข้มข้นจักหน่อยเนาะค่ะอันเนื้อก็สิสุกเร็วเนาะค่ะ เพราะว่าแป้งก็สิช่วยให้เนื้อสุกเร็ว ค่ะพี่น้องคะเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาเฮาก็ใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้องกะประมาณเอาเด้อค่ะอย่าใส่แห้งอย่าใส่อัน เบาๆเด้อค่ะพี่น้องใส่เบาๆเด้อค่ะ บอกไปบอกมาเฮาหนูก็สิใส่หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าใส่เบาๆว่าอยากให้พี่ว่าพี่น้องฮู้เนาะค่ะเบาไปเบามาก็สิหลายเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยหนูนี่ <laughs> บอกไปอีกบอกไปบอกมาเจ้าของก็ใส่หลายบอกแต่พี่น้องมันบ่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้เฮาก็สิใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำกินเนาะค่ะเฮาใส่กับอันนั้นถ้วยซอสมะเขือเทศเมื่อกี้เนาะค่ะเทใส่เนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าต้องเทใส่อีกแล้วค่ะพี่น้องเพราะเฮาสิตุ๋นโดนๆเนาะค่ะมันจังสิบ่ได้หยาบๆเนาะค่ะ ใส่น้ำถ้วยที่2ลงไปค่ะ นี่ก็สิตุ๋นเนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้อง คนจักหน่อยเนาะค่ะ คนคนคน คนให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะ อันบางคนก็สิกินกับอันนั้นข้าวเจ้าก็ได้เนาะค่ะ บางคนก็สิกินกับมันฝรั่งบดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปิดฝาไว้ ในระหว่างปิดฝาหนูก็สิไปแต่งเนื้อแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเนาะค่ะ ไปรับน้องอาตุดจังซี่เนาะค่ะ เพื่อสิได้ไปรับน้องอาตุดก็ไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิ วางไว้ กลับมาก็สิเอาเข้าตู้เย็นเนาะค่ะก็สิเซาร้อนพอดี เนาะค่ะพี่น้องคะปิดไว้ก่อนเนาะค่ะ เปิดให้พี่น้องเบิ่งอีก ปิดไว้บัดนี้ โอ้พี่น้องคะกำลังเดือดได้ที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ซิมเนาะค่ะพี่น้อง ชิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะห่อนบุบบุบวับวับโอ้ กับข้าวสวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวกับอีสานรัสเซีย อันนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้เนาะค่ะไปค่ะพี่น้อง ได้เวลาเดินทางค่ะ เสร็จแล้วค่ะ